สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะพี่ หนูอยู่ตรงนี้ น้องสาวแท้ๆ สวมชุดเจ้าสาว เสนอตัวขอแต่งงานกับพี่ชาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เรื่องราวสุดแปลกของพี่น้องชาวกัมพูชาที่จัดงานแต่งงานขึ้น กับเบื้องหลังอันน่าเศร้าใจ เมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศกัมพูชาได้มีการจัดงานแต่งงานขึ้น แต่สิ่งที่แปลกจากคู่อื่นก็คือ เจ้าสาวกับเจ้าบ่าว เป็นพี่น้องกัน ภายในงานจะสังเกตเห็นใบหน้าของเจ้าบ่าวดูนิ่งสงบ เหมือนไม่ยินดีกับงานแต่งที่จัดขึ้น แถมในเวลาต่อมาเจ้าบ่าวกลับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ น้องสาวที่สวมชุดเจ้าสาวยืนข้างๆ ฝืนยิ้ม พร้อมกับหันไปเช็ดน้ำตาให้พี่ชาย ภาพนี้ทำเอาหลายคนพากันงงว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้แล้วเจ้าบ่าวรายนี้ร่างกายไม่สมบูรณ์ และเดิมทีเจ้าสาวของงานนี้ไม่ใช่น้องสาว แต่เนื่องจากเธอได้หนีไปในช่วงเช้าก่อนแต่งงานจะเริ่มขึ้น ซึ่งตอนแรกชายคนนี้คิดว่าพบรักแท้ แต่ใครก็คิดไม่ถึงว่าเธอจะมาหักหลังกันแบบนี้ ทำเอาเจ้าบ่าวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ทว่างานแต่งได้ดำเนินการแล้วแขกก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในงาน เพื่อไม่ให้แขกต้องผิดหวัง จึงได้ให้น้องสาวแต่งเป็นเจ้าสาวแทนเจ้าสาวตัวจริงที่หนีไป และงานแต่งงานก็ดำเนินไปต่อจนกระทั่งเสร็จสิ้น หลังจากเสร็จงานพี่น้องคู่นี้นำเรื่องราวมาโพสต์เล่าในเฟซบุ๊กพร้อมกับพิมพ์คำว่าเราจะรักพี่ชายตลอดไป เข้มแข็งไว้นะ เธอคนนั้นที่หนีไป สักวันเขาจะต้องเสียใจในสิ่งที่ทำ พร้อมกับถามผู้หญิงคนนั้นไปว่าทำไมรู้ทั้งรู้ว่าพี่ชายพิการ เดินไม่ได้ ยังคงยืนกรานจะเคียงข้าง พอวันแต่งจริงกลับหนีไปดื้อๆอย่างนั้น ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องจัดงานให้เสียเวลาเสียเงิน และที่สำคัญคือเสียความรู้สึกมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ